สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวทริปนี้ เราพาไปเที่ยวที่ประเทศลาวกันครับ แผนของเราวางไว้ทั้งหมด ห้า วัน โดยเมืองแรกจะไปเที่ยวกันที่เวียงจันทร์ก่อน เที่ยวกราบพระขอพรกันที่พระธาตุหลวงเวียงจันทร์นะครับ แล้วก็ ตอนช่วงเย็นๆค่ำๆไปเที่ยวกันที่ประตูไซนะครับ ถ่ายรูปเช็คอินกันที่นี่ครับ หลังจากนั้นครับวันที่สองเราเดินทางกันด้วยรถไฟความเร็วสูงนะครับ ไปกันที่ หลวงพระบางนะครับ ไปดูน้ำตกนะครับ ตาดกวางสี บอกเลยว่าของจริงนี้โคตรสวยนะครับ สวยกว่าในรูปในคลิปมากนะครับ วันต่อมาครับในส่วนของวันที่สามครับ เราไปกันที่วังเวียงนะครับ ไปเล่น ซิปไลน์กันที่สะพานฟ้านะครับ แล้วก็ปีนผาหนามไซกันในตอนเช้า บอกเลยว่าอากาศโคตรฟินเลยครับที่นี่ วันที่สี่นะครับ เราเดินทางต่อกันไปที่เมืองเฟืองนะครับ อ่างน้ำตรงนะครับ มาเช็คอินกันที่นี่ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินในฝันของใครหลายๆคนนะครับ เพราะที่นี่ จองค่อนข้างยากนะครับ และทั้งหมดนี้คือ ห้า วัน สี่ คืนที่สปป.ลาว ฝากติดตามกันด้วยครับ สนามบินอุดรแล้วนะครับ ใช้เวลาบินประมาณ ห้าสิบ นาทีเองนะครับ แล้วก็ถึงแล้วตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรา จองรถไว้ เพื่อจะเดินทางต่อไปที่ หนองคายนะครับ ราคารถที่จองไว้ก็ แปดร้อย บาทนะครับ หลังจากรอรถอยู่สักครู่นะครับ รอไม่นานมากนะฮะ ก็รถมารับเรานะครับ เพื่อเดินทางกันไปต่อที่ด่าน ท่านาแล้งจังหวัดหนองคายนะครับ จากสนามบินนะครับ เดินทางมาถึงหน้าด่านก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับ
ไปตอนเช้าตอนเย็นกลับทำไอ้นี่เขาเรียกอะไรอะทำพาสปอร์ตผ่านวันเดียวอ่ะ
อ๋อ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 บัตรบัตรใบข้ามแดนชั่วคราว
อันนี้เราไม่ต้องลงไปกรอกอะไรใช่ไหมไปได้เลยครับ อ๋อส่งตรงนี้อ๋อผมนึกว่าข้ามไปได้เลย
อุตส่าห์ดีใจ
สะอาดดีใจ อ๋อ อ๋อถึงหน้าด่านแล้วนะครับตอนนี้ พอถึงหน้าด่านก็ยื่นพาสปอร์ตให้ทางตม.ตรวจสอบนะครับ เสร็จแล้วออกไปด้านหลังนะครับ จะมีซุ้มขายตั๋วอยู่ก็ ซื้อตั๋วนะครับ ขึ้นรถบัสคนละ สามสิบ บาท เพื่อที่จะข้ามไปทางฝั่งลาวนะครับ ก็รถออกแล้วนะครับ ตอนนี้สิบเอ็ดสามสี่นะ เดี๋ยวดูว่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่กว่าจะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ สักครู่เดียวก็ข้ามมาที่ฝั่งลาวกันแล้วนะครับตอนนี้ พอข้ามมาแล้วก็กรอกเอกสารนะครับ แล้วก็ยื่นพาสปอร์ตนะครับ แล้วก็ ชำระค่าบริการ ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ข้ามฝั่งไปได้เลย ก็ซื้อซิมไปเรียบร้อยนะครับ ซิมราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ สิบห้าจิกใช้ได้ สิบ วัน เดี๋ยวเราจะขึ้นรถ คันนี้ต่อนะครับ เพื่อที่จะเข้าเมือง เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ผมขออนุญาตตัดไปตอนที่ถึงที่หมายปลายทางเลยแล้วกันนะครับ ก็ออกจากด่านท่าแล้งมาครับ ประมาณเที่ยงครึ่งมาถึงนี่ก็ประมาณบ่ายโมงสิบนาทีนะ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบนาทีครับค่าโดยสารอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันกีบต่อคน ก็เดี๋ยวเราไปเข้าที่พักเอาของไปเก็บก่อนนะครับค่อยออกไปหาอะไรกินกัน อ่ะอันนี้เป็นที่พักนะครับ เราจะนอนกันที่นี่คืนนี้
ร้านชา ปรินเซส
ร้านช้างปรินเซส มีน้ำให้ สองขวดนะครับถ้วยกาแฟกาน้ำร้อน ตู้เย็น
ตู้เย็นมีน้ำไหมไม่มีเย็นไหมเย็น
นู่นไงน้ำอยู่ข้างบนนู่นไงเดี๋ยวน้ำค่อยมาแช่เอาครับแล้วก็มี
ใช่ไหม
มีเซฟให้นะครับ ไม้แขวนเสื้อครับ อยู่ห้องน้ำหน่อย โอ้ห้องน้ำสะอาดใช้ได้นะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น พอเข้าที่พักเสร็จเราก็ ไม่รอช้านะครับเป้าหมายแรกเราเดินทางกันไปที่ พระธาตุหลวงเวียงจันทร์นะครับแล้วก็เรียกแท็กซี่ แท็กซี่ที่นี่สามารถใช้แอปพลิเคชันเรียกได้นะครับ
ตอนเช้าที่นี่รถติดไหมคะ
อืมก็ธรรมดา
ค่ะ
ก็ประมาณประมาณนี้
อ๋อประมาณนี้
ช่วงสี่โมงเย็น
ตอนเช้าจะเริ่มติดกี่โมงคะ
เก้าโมง
ถ้าพรุ่งนี้อ๋อแปดเก้าโมง ถึงแล้วนะคะพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ หนึ่งแลนด์มาร์คที่จะต้องมาถึงเรื่องของประเทศประเทศลาวค่ะ แมว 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 แมวลาวรีวิวแมวลาว
พระธาตุหลวงถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ โด่งดังที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศลาวนะครับ ถือเป็นแลนด์มาร์คของกรุงเวียงจันทร์นะครับที่ นักท่องเที่ยวมาแล้วก็ไม่ควรพลาด
โอ้ข้างในเป็นของของเก่า สวย
ตัวองค์พระธาตุเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เป็น เจดีย์สีทองตั้งตระหง่านนะครับ ดูแล้วก็ สวยสดงดงามตระการตาทีเดียว พระธาตุหลวงถือว่าเป็นองค์พระธาตุที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะว่า เป็นที่ประดิษฐานของ พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะครับ วันที่ผมมาถือว่านักท่องเที่ยวค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ เลือกมุมถ่ายรูปกันแบบสบายๆนะครับ ไม่ต้องแย่งกัน องค์พระธาตุเวลาดูใกล้ๆแล้วก็มีความน่าทึ่งมากนะครับ จากฐานถึงยอดเจดีย์สูงประมาณ สี่สิบห้า เมตรนะครับ แล้วก็ลายล้อมด้วยองค์เจดีย์ขนาดเล็กอีก สามสิบ องค์ เลยทำให้พระเจดีย์แห่งนี้นะครับ กลายเป็น สัญลักษณ์ทางศาสนานะครับ แล้วก็ สะท้อนให้เห็นถึง สถาปัตยกรรมของประเทศลาว ที่มีมาอย่างยาวนานนะครับ โดยในส่วนของตำนานของพระธาตุหลวงนะฮะ ถ้าอ้างอิงจาก ตำนานอุรังคนิทานก็ได้กล่าวไว้ว่า องค์พระธาตุหลวงเนี่ยได้ถูกสร้างขึ้นนะครับ คราวเดียวกันกับการสร้างนครหลวงเวียงจันทร์นะครับ โดยได้มีการ อัญเชิญนะครับ พระบรมสารีริกธาตุจาก ประเทศอินเดียมา ประดิษฐานไว้ที่นี่ครับ
โอ้ สวยจังเลย
เราใช้เวลากันอยู่ที่นี่ก็พักใหญ่เลยนะฮะ เดินถ่ายรูปถ่ายคลิปนะครับ อ่านประวัติของพระธาตุ หลังจากนั้นเราก็เดินทางกลับที่พักกันนะครับ หลังจากพักผ่อนอยู่ที่พักนะครับ จนกระทั่งถึงเวลา ช่วงเย็นนะฮะเราก็เรียก แท็กซี่มารับนะครับ เพื่อที่จะเดินทางกันไป ชมความงามของประตูไซนะครับ ในการเดินทางของเราที่นี่ทั้งหมดนะฮะส่วนใหญ่จะใช้แท็กซี่นะครับ แล้วก็เรียกผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางแต่ละครั้งเนี่ยไม่ไม่แพงนะฮะอยู่ประมาณ ตีเป็นเงินไทยไม่เกินหกสิบบาทต่อรอบนะครับ ถือว่า ไม่ได้แพงมากนะครับ
โอเล่
ใช่ถึงแล้วนี่ไงแม่ ครับ โอ้สวยจังมีน้ำโชคดีจังเขาเปิดลำพูทุกวันแล้วเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนเนี่ยเปิดแค่เสาร์อาทิตย์ เราจะไม่มาได้อย่างไรกัน เดี๋ยว เดี๋ยวไปสีหอมต่อ แม่
โอ้ สวยมากเลยครับทุกคน ประตูไซ คนค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้
ที่เขาถ่ายเขาต้องไปถ่ายฝั่งนู้นกันไงที่ถ่ายโล่งๆอ่ะ
เดี๋ยวลองเดินเก็บภาพบรรยากาศสักพักแล้วค่อยตั้งกล้อง ถ่ายรูปจริงจัง นี่ถ่ายเล่นไปก่อน โอ้ สวยมากครับทุกคน โอ้สวยมากครับยิ่งดูใกล้ๆยิ่งสวย ลองเข้าไปดู บริเวณด้านล่างนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ สวยมากครับเราอยู่ใกล้ๆยิ่งสวยครับดูในรูปอาจจะ กลางคืนมันเลยดูน่าจะวุ้นๆหน่อยครับตอนนี้ อู้สวยครับสวยๆ ผู้ฝั่งนี้คนน้อยนะครับ ถ้าอยากถ่ายแบบไม่ติดคนก็แนะนำให้มาฝั่งที่มันตรงข้ามกับน้ำพุนะครับ คนไม่มีเลยฝั่งนี้ มีแต่ยุง ยุงเยอะมากครับ ในส่วนของวันแรกนะครับที่เวียงจันทร์ก็มีให้รับชมกัน ประมาณนี้นะครับวันพรุ่งนี้เรา จะเดินทางจากเวียงจันทร์ไปที่หลวงพระบางกันนะครับ ก็ลองไปชมภาพตัวอย่างความสนุกที่นั่นกันครับ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมมาถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมที่จะกด ไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ